สวัสดีครับพบกับจำรัสทองอ่อนอีกแล้วนะครับกับ Ford เตชะอัมพรสาขาเมืองราชบุรี วันนี้ผมจะมาแนะนำชุดแต่งนะครับรุ่น XLT เกียร์ธรรมดานะครับว่าตัวนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยผมแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของทางบริษัทด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับในส่วนของสกู๊ปนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถสกู๊ปตัวเตี้ย กระจังหน้า F O R D ขอบสีแดงนะครับ ชุดไฟ เป็นเป็นโปรเจคเตอร์เหมือนเดิมแล้วก็ชุดครอบหน้าเป็น เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะครับมีไฟตัดหมอกมีไฟตัวนี้ให้นะครับเป็นรูปตัว C มาดูในส่วนของด้านข้างครับ สำหรับชุด ชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ก็จะมาพร้อมกับ ครอบซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะครับ ยางล้อแม็กนะครับแถมให้นะครับตัวนี้ล้อแม็กขนาดสิบหกนิ้วรัดด้วยยางสองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหกนะครับ ชุดสติกเกอร์ ด้านข้าง Wildtrak นะครับเป็นสติกเกอร์ลายสาดโคลน กันสาดนะครับแล้วก็ราวหลังคา ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับตัวนี้ผมแถมให้ ครอบเบ้ามือจับนะครับกันรอยนะครับ All New Ranger ครอบฝาถังน้ำมันนะครับ roll bar เหล็กอย่างดีเลยนะครับตัวนี้แถมให้นะครับ roll bar เหล็ก มาพร้อมกับ ครอบไฟท้าย ครอบไฟท้ายแล้วก็กันชนท้ายนะครับกันชนท้ายตัวนี้ผมติดเป็นอาร์มาโดให้นะครับสี่คูณสี่พร้อมชุดลากเรือนะครับผมตัวนี้เท่มากเลยครับสปอร์ตมากเลยพร้อมห่วงห่วงสีเหลืองนะครับ มีไฟถอย แอล อี ดี ด้วยนะครับตัวนี้ติดตั้งให้ด้วยนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์เหมือนเดิมนะครับย้ายมาให้นะครับเซ็นเซอร์กะระยะสี่จุด ครอบไฟท้ายนะครับ ดูดีแล้วก็หล่อมากครับสำหรับรุ่นนี้ลูกค้าสนใจนี่คือติดต่อมาได้เลยนะครับอยากได้แต่งแบบนี้เลยก็ได้นะครับผม ตัวนี้ ด้านในเป็นผ้ายางเข้ารูปนะครับตัวนี้เป็นผ้ายางเข้ารูป เป็นผ้ายางเข้ารูปนะครับนี่เป็นผ้ายางเข้ารูปเลยแต่งแบบนี้เลยนะครับราวหลังคาหล่อๆเลย สวยมากครับซุ้มล้อขนาดหกนิ้ว แม็ก ลายนี้เลยครับแม็กลายนี้เลือกลายได้นะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนชอบแบบไหนส่งรูปมาให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวเซลล์จำรัดจัดให้นะครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้เลยสวยๆเลยสกู๊ปสวยๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ XLT เกียร์ธรรมดานะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับตัวนี้ได้แบบนี้เลยนะครับอันนี้ผมให้หมดเลยครับแต่งแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนี้ติดต่อได้เลยนะครับหรือว่า อยากจะมาชมรถหรือมาทดลองขับก็แนะนำมาที่โชว์รูมได้เลยนะครับ โชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ อยู่ตรงข้ามแมคโดนัลล์เลยครับ อยู่เส้นถนนเพชรเกษมเลยนะครับ มาได้เลยนะครับ มาติดต่อได้เลยนะครับ พบกับเซลล์จำรัดได้เลยนะครับ แต่งให้แบบนี้จัดให้แบบนี้เลยนะครับ คุณลูกค้า ฟิล์มเซรามิกอย่างดีเลยนะครับ ดูด้านนอกจะมืดนะครับ แต่ถ้าเราไปดูข้างในเนี่ยมันจะสว่างนะครับ ตัวนี้ราคาเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเองครับ ดาวเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เงินสดได้นะครับ ได้ของแต่งแบบนี้เลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ทางโชว์รูมได้เลยนะครับ มาทดลองขับ มาดูรถตัวจริงได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมจำรัดก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ